คั่วจิ้งหรีดนะครับนี่ จิ้งหรีดที่ไปส่องมาเมื่อคืนนะครับยายหมอนกับตาดมนะครับขยันมากเลยอาหารตามฤดูกาลนะครับ นี่คั่วจิ้งหรีดบ้านๆนะครับนี่ใส่แต่เกลือใส่เกลือหรือเปล่าแม่
อืมใส่เกลือ
ไม่ใส่น้ำมันนะครับ แล้วก็จะเอาไปป่นจิ้งหรีดกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับนี่ครับ คั่วไปจน จิ้งหรีดแห้งนะครับนี่ไปส่องมานะครับส่องมากลางคืนนะครับใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงนี้นะครับช่วงนี้อากาศมันอบอ้าวนะครับมันจะอยู่ตาม ฟางข้าวนะครับในทุ่งนาเดือนเมษาแบบนี้นะครับหลายหมู่บ้าน หลายพื้นที่ก็จะได้กินแบบนี้นะครับอาหารเฉพาะถิ่น ออกจากจิ้งหรีดก็จะเป็น อะไรเขาเรียกแมงกุจีนะครับ
เห็นบ่
นี่นะครับแรงใจแรงใจหนูเคยกินไหม
ขอเก็บมา
เคยกิน
ก็ถ่ายจิ้งหรีดเดียว
ที่ท้ายจิ้งหรีดแล้ว อีคิวสั่งนะครับ มา ดูย่านะครับคั่วจิ้งหรีดนะครับ น่า
จะขอเปิดไฟทำไม
อะไร
สวัสดีครับ อยากคนจิ้งหรีดแล้วดิ
บอกดังๆนี้บอก
โอ้เริ่มแห้งแล้วครับนี่แห้งแล้วนี่เหยียบชิมได้แล้วนะครับนี่
เดี๋ยว
ชิมดูนะครับว่าถ้ามันแห้งก็ได้นะครับนี่เอาเลย แห้งๆหน่อยจะได้ตำป่นอร่อย ป่นจิ้งหรีดป่นจิ้งหรีดครับ อาหารพื้นบ้านครับ โอ้หอม มันแบบธรรมชาติเลย อีกิซังขอกินนะครับอีกิซังก็กินเป็น มาขอย่ากินจิ้งหรีดนะครับ
อ้าว เกี่ยวมันได้
กินเป็นเด้อเลย
จิ้งหรีดแค่นี้มันจะไปกินกับข้าวเหนียวอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันสุกก่อน
หนูกินก่อนเลยดิ
ข้าวเหนียวยังบ้านนอก
นี่ครับยาเอาให้หลานนะครับไปกินกับข้าวเหนียวมาแล้วไปกินกัน
กินเองเลย
โอ้อิกิซังกินจิ้งหรีดนะครับเนี่ย ให้อิกิซัง รีวิวนะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะครับ โอ้กินข้าวเหนียวกับจิ้งหรีดนี่นะครับผมเด็กๆก็กินแบบนี้นะครับนี่ กินกินกิน
กินเองเลยเก่งเว้ย
โอ
คม้
นี่นะครับเด็ก เกิดมากับวิธีแบบนี้นะครับนี่
เจอแล้วดูคมด้วย ดูคมออนทัวร์
นี่ครับ โอ้เป็นตัวเลยนะครับนี่ใส่เป็นตัวเลย
ดูดิ
แม่ข้าวเหนียวคำใหญ่ครับเลย
แซ่บปะ แซ่บปะ
อุ้ยอร่อยอุ้ยกินหัวมันด้วยอีกิซังชอบโอ้อีกิซังชอบ โอ้นี่นะครับ ได้กินก่อนใครเลย
กินกับข้าวเหนียวก็พอดีเลยล่ะ
พอดีพอดีอร่อยอร่อยอร่อยไหมกี่สั่งอร่อยไหมอร่อยไหม
มาแบงออก เพื่อ มาแบงออกว่าจะไปกินโต๊ะเนี่ยกับบ่ปน
ป้ากับหลานแย่งกัน ป้ากับหลานเปิดก่อนเลย นะครับมันก็ไม่ใช่ของแปลกใหม่นะครับแต่ว่ามันเป็นของตามฤดูกาลแล้วก็ของบ้านๆของธรรมชาติที่อยู่ในทุ่งนา รสชาติมันก็จะ เรียกว่ามันนะครับออกมันๆแล้วก็ถ้าใส่เกลือหน่อยก็เค็มๆออก
เค็มๆมันๆมันก็กินกับข้าวเหนียวก็พอดีเลย
เค็มๆมันๆถ้าเราคั่วแล้วนะครับ ออกเค็มๆมันๆนี่หลานก็กินป้าก็กิน เราใส่พริกป่นแล้วก็ผงชูรสนะครับ หอมนะครับเพื่อจะ ลงไปตำให้มันเป็นป่นนะครับ นี่ครับ แบ่งได้แบบใครที่ชอบแบบทอดก็ไม่ต้องป่น อันนี้แบบเจหมอนแกชอบแบบป่นนะครับ กินกับข้าวเหนียวโอ้ยแสบหลาย เนี่ยครับมันไม่ได้ใส่น้ำมันเลยนะครับแต่ว่ามันความมันมันออกจากตัวจิ้งหรีดเลย นี่มันหากินยอดหญ้า ยอดอะไรในทุ่งนานี่แหละครับนี่ ดูคอยป่นจิ้งหรีด ป่นจิ้งหรีด ตำให้ละเอียดนะครับแล้วก็ปรุงรสแค่นั้นแหละครับถ้ามันเค็มอยู่แล้วก็ไม่ต้องใส่ เค็มก็เติมน้ำปลาเข้าไป หน้าตาจะออกมาแบบไหนเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันนะครับ เริ่มละเอียดแล้วครับนี่ครับต้องตำให้ละเอียดนะครับ
อันนี้นะหมู
โอ้นี่นะครับป่นจิ้งหรีดโอ้ เสร็จแล้วครับนี่กินกับแตงกวานะครับเราก็จะกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ
มาเด้อมาเด้อตาพี่สาว
เรียกกันมากินข้าวแล้วนะครับโอ้ยกินป่นจิ้งหรีดนะครับมื้อนี้มาเด้อมาเด้อพี่น้องโอ้
นักแบ่ง
กินจิ้งหรีด เอาแตงแก้มด้วย
โอ้ไม่ฟังถูกตามเป็นตามดู
พอดีบ่
ข้าวเหนียว
เค็มไหม เค็มไหมล่ะ
อร่อยไหม
เลย ครับ ดินคมเด็ดจุ๊จุ
เค็มๆมันๆอร่อย สุดยอดนะครับนี่ อร่อยอร่อยนะกินทั้งคงกินทั้งบ้านเลยป่นจิ้งหรีด นี่คนส่องกลางคืน พามากินข้าวด้วยกันนะครับวันนี้ พบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับกินป่นจิ้งหรีดกินป่นจิ้งหรีด
บูบาโบ แบบนี้